สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆค่ะ มาพบกับ Talk กับเฟิร์นอีกแล้วในวันนี้ วันนี้ topic ของค่ะ กินจังว่า เพิ่งตื่น สดๆเลยเนี่ย หน้าสดๆสดๆสดๆวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ ไอเดีย microgreen ไหม microgreen เดี๋ยวขออ่านอนุญาตก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง กลับมาแล้ว ก็วันนี้ก็ มาพบกับ Talk กับเฟิร์นนะคะ เช้านี้ก็เพิ่งตื่นเลยนะตาสดๆร้อนๆแล้วก็ ดูสิ ความเป็นเฟิร์นนี่ก็คือไม่มีคิ้วนะ อันนี้คือถ้ามีคิ้วนี่ก็คือจะไม่ใช่เฟิร์นแต่นี่คือไม่มีคิ้วคือเฟิร์น 100% ก็มาพบกับ Talk กับเฟิร์นนะคะแล้วก็วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องอะไรดี เรื่องอะไรดีเรื่องอะไรดีคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่อง ไอ้หนังสือของ การปลูกผักคนเมืองใช่ไหม วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง microgreen microgreen หรือต้นอ่อน ไม่ใช่สิต้นอ่อนใช่เมล็ดงอก microgreen ต้นอ่อน ก็ อยู่ในจำพวกเดียวกัน <laughs> อะไรจำพวกเดียวกัน ก็คือ สำหรับ microgreen เนี่ยสำหรับ พวกกลุ่มคนที่ ทาน microgreen แล้วก็แบบเป็นสายนี้เนี่ยนะสายแบบสายสุขภาพอะ <coughs> สายสุขภาพอะสาย clean สาย clean สาย อาหารสาย clean อะนั่นประมาณนั้นแหละสาย clean ใช่ไหมเขาก็จะรู้ดีกันว่า microgreen เนี่ยมันมีประโยชน์มาก มีประโยชน์กว่าผักที่เขาเรียกอะไร ผักที่เรากินกันในท้องตลาดอะผักที่มันโตเต็มวัยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นสายนะเขาก็จะรู้กันว่า microgreen เนี่ยมันใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ย สั้นแต่ ประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยคือ 5-10 เท่า ของต้นโตเต็มวัย อันนี้คือนักวิจัยเขา ทำการวิจัยกันมานะเฟิร์นก็ได้ไปอ่านหาอะไรเงี้ยคือเขาบอกมา แบบนี้แล้วก็ไปหาอ่านจากหลายๆที่ก็คือ ก็ จะได้รับข้อมูลมาประมาณนี้ ซึ่ง ถามว่า เราอะจะอ่านอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ถูกไหม เราสนใจเราจะอ่านอย่างเดียวมันเหมือนมันไม่สุดอะเราก็เลย ต้องลงมือทำและในเมื่อเรามาอยู่ในสายนี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้อง ไปให้สุด ไปให้สุด <laughs> เราก็เลย เฟิร์นมีความสนใจเรื่อง microgreen แล้วก็ คือมีความคิดเนี่ยว่า เราจะกินผักที่เราปลูกเอง ทำเองตั้งแต่ขั้นตอนแรก แล้วก็ เราก็จะได้รู้ว่าแหล่งที่มามันเป็นยังไงใช่ป่ะเพราะว่าเราเป็นคนแบบทำเองอะ ทีนี้ มาต่อด้วยเรื่องของ ทำไมเฟิร์นถึงสนใจ microgreen ใช่ไหม ก็เพราะว่า เฟิร์นพูดซ้ำไปเนี่ยพูดวนแน่เลย อ่ะก็คือเริ่มจากเนี่ยเฟิร์นอะ สนใจ แล้วก็ ช่วงก่อนหน้านี้เฟิร์นออกกำลังกายใช่ไหมออกกำลังกายแล้วก็พยายามเลือกกินในสิ่งที่ เฟิร์นคิดว่าดีกับตัวเองแล้วก็ เฟิร์นคิดว่ามันก็จะดีกับแม่เฟิร์นด้วยกับครอบครัวเฟิร์นเฟิร์นก็เลยทำ microgreen ขึ้นมา เริ่มจากทำกินเองในครอบครัวก่อนแล้วก็ หลังๆก็คือแบบฮึกเหิม <laughs> ก็เลยทำขายเพาะขายก็คือเพาะขายพี่ที่ทำงานขายพี่ที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นก็มีเจตนารมณ์ก็คือ อยากให้เฟิร์นอยากให้ตัวเองได้กินของดีถูกไหมของที่มันมีประโยชน์ของที่มันดีแล้วก็ มันมีประโยชน์อะแล้วเฟิร์นก็อยากให้คนรอบตัวเฟิร์นเนี่ย เพื่อนพี่น้องพ่อแม่ ทุกคนอะเฟิร์นอยากให้ทุกคนที่อยู่รอบรอบเฟิร์นเนี่ยได้แบบ เหมือนแบบหันมาดูแลตัวเองอะไม่รู้ดิเฟิร์นเหมือนบังคับคนอื่นไงก็ไม่รู้ อยากให้เขาแบบเปลี่ยนทัศนคติอะคือแบบ คืออะไรที่เราสามารถที่จะ ดูแลตัวเองในเบื้องต้นได้ณวันนี้ เนี่ย คือถ้าเราเลือกสิ่งดีๆเข้าตัวเองอะ มันก็จะส่งผลระยะยาวทำให้เราอะแบบเหมือนแบบมีชีวิตที่แบบ ไม่เป็นภาระคนอื่นอะในอนาคตอะคืออนาคตเราก็จะไม่ป่วย ไม่เจ็บไม่ต้องมาให้ใครแบบดูแลคือวันนี้เราโอเคอะเราแข็งแรงเราดูแลตัวเองได้รับผิดชอบตัวเองได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีถูกไหม อนาคตเราแก่ตัวไป สิ่งที่เราจะไม่เป็นภาระคนอื่นก็คือเราจะไม่ต้องให้ใครมานั่งดูแลเรา ไม่ต้องให้ใครมานั่งดูแลเราว่าเป็นโรคนี้โรคนั้นโรคนู้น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 แบบ เราจะเป็นคนแก่ที่ แข็งแรงสามารถเดินไปไหนเองได้ไปไหนมาไหนเองได้ทำกิจกรรมอะไรใดๆเองได้โดยไม่ต้องแบบเป็นภาระให้ลูกให้หลานหรือให้คนในครอบครัวที่เขาต้องมาว่าจะไปไหนหรอเดี๋ยวพาไปแบบตรงนี้นี่นั่นอะไรเงี้ยคือแบบ ไม่อยากได้อารมณ์แบบนั้นอะ ก็พยายามดูแลตัวเองให้มันดีให้มันดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าสังขาร มันแบบกาลเวลาเนาะสังขารคนเรามันไม่ได้มันก็คือไม่ได้ต่อให้ใจเราแบบ เฮ้ยฉันไหวอะไรเงี้ยแต่ในเมื่อเราแก่ไปแล้วว่า 70-80 อะไรเงี้ย เราจะเดินจะเหินจะลุกจะนั่งอะไรมันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างถูกไหมแต่แค่ว่าเราจะลดอุปสรรคก็คือไม่ต้องให้ใครมานั่งพาเราเข็นรถเข็นหรือแบบอุ้มเราไปหรือแบบต้องมานั่งปฏิบัติดูแลยายทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำไม่ได้เดี๋ยวอะไรเงี้ยคือไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน เราก็ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ถูกไหม ถูกไหม นั่นแหละก็มาเล่าเรื่องมาเข้าเรื่องของ microgreen โอ้ microgreen เนี่ย ก็คือเขาก็จะบอกว่าสำหรับคนที่เขารู้กันแล้วใช่ไหมก็ ปล่อยไปแต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้เนี่ยก็คือ microgreen ก็จะเป็นต้นอ่อน คือจากต้นงอกจากเมล็ดงอกมาเป็น microgreen จาก microgreen ไปเป็นต้นกล้า ซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องเมล็ดงอกกับ microgreen เนี่ยก็จะมีประโยชน์ 5-10 เท่า ที่นักวิจัยเขาบอกนะ 5-10 เท่า ของต้นโตเต็มวัยซึ่งถ้าเรากินในระยะเนี่ยประโยชน์ที่เราได้คือ เราจะ ใช้ระยะเวลาสั้นน้อยแต่ได้ประโยชน์มาก แล้วก็เราสามารถเอา ไปทำแบบ อาหารกิน หลายเมนูเหมือนกันนะ ก็ไปต้มผัดแกงทอดต้มยำ อะไรอะ ต้มยำกุ้งเหรอต้มยำกุ้งใส่เมล็ดทานตะวันอะไรเงี้ยเฟิร์นเคยกินอร่อยดีแล้วก็ อะไรอ่ะ เนี่ยแล้วก็คือเนี่ยวันนี้เอาใหม่นี่วันนี้เฟิร์นมาแนะนำหนังสืออันนี้คือเฟิร์นไม่ได้อะไรนะไม่ได้อะไรจากเขานะ คือเฟิร์นนะสนใจใช่ป่ะแล้วก็ปีหรือ2ปีมาแล้วเนี่ยแหละเฟิร์นก็ ซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านแต่ว่ายังคืออ่านไม่หมดทุกอันนะเพราะว่าคือสนใจต้นไหนเฟิร์นก็จะเข้าไปอ่านต้นนั้นว่าปลูกเพาะปลูกยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยหนังสือเล่มนี้เขาก็จะ แนะนำบอกตั้งแต่แรกเลยว่าทำไมต้อง microgreen มีดีมีประโยชน์อะไรยังไงแล้วก็ มันมีลักษณะยังไงเราจะเก็บเกี่ยวเราจะปลูกอย่างไรได้จนกว่ามันจะเป็นแบบต้น microgreen มาให้เรากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บรักษายังไง <coughs> ขออนุญาต เนี่ยในเล่มเนี้ยก็จะมีหมดทุกอย่าง <coughs> แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเพาะเนี่ยนะ ก็คือเขาก็จะบอกว่า คือมันมี อันนี้เฟิร์นลองเองเลยนะ เฟิร์นจากประสบการณ์ตัวเองนะ ง่ายมาก ก็คือมีเมล็ดพันธุ์ มีภาชนะ มีดิน แล้วก็มีใจ คืออันเนี้ยสำคัญมากเลย ถ้าใจเราชอบ เรารักอะไรเงี้ย เราก็จะแบบสามารถทำมันได้ดีถูกไหม เราก็จะตั้งใจทำมันให้ดี ดูแลมันให้ดีอย่างดีที่สุด ก็เริ่มจากเรามี ภาชนะ มีสี่สิ่งที่เฟิร์นบอกมาเนี่ย ภาชนะ เมล็ดพันธุ์ ดิน ใจ ใจ <laughs> นั่นแหละ เราก็ ทำง่ายๆ ง่ายมาก ดิน จะบอกว่าดินเนี่ยจะต้องเป็นดินพีทมอสนะ หรือดินที่ ตามร้านขายต้นไม้อะไรเงี้ย แต่ว่าควรเลือกดินที่ <coughs> มีส่วนผสมของขุยมะพร้าวน้อยๆหน่อยนะ คือถ้ามีขุยมะพร้าวเยอะจากประสบการณ์เฟิร์นอะก็คือมันจะ ไม่ค่อยงอกอะไม่รู้มันเป็นไรของเฟิร์นเจอประสบการณ์คือมันไม่ค่อยงอก แล้วก็ มันงอกได้ไม่ดีอะ ก็ถ้าพีทมอสก็จะโอเคกว่า เพราะว่าเหมือนเขาจะผสม แบบเขาเรียกนะผสมดินมาแบบ ถ้าเป็นดินถ้าเป็นต้นไม้ต้นไม้ก็จะบอกโอ้ว้าว น่ากินอะไรเงี้ยมันมีสารอาหารเยอะ ประมาณนี้นะ แล้วก็สำหรับวิธีการปลูกเนี่ยเดี๋ยวเฟิร์นคือเพื่อนๆก็สามารถไปติดตามในเพจเฟิร์นได้นะ ในเพจเฟิร์นเพจเฟอร์รี่ฟาร์มเดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่าง แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นเพื่อนกันแบบไปปรึกษาหารือกันอะไรเนี่ยนะได้ไปคุยกับเฟิร์นในนั้นได้นะยินดีเฟิร์นยินดีมากเลยอยากมีเพื่อนคุยมาก <laughs> รู้สึกเป็นคนเหงา นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะมีทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เพราะว่าเหมือนเฟิร์นเคยทำคลิปเรื่องการทำ microgreen เดี๋ยวเฟิร์นจะเอามาลงให้ เพื่อนๆให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็ หนังสือเล่มเนี้ย บอกต่อ หนังสือดีต้องบอกต่อ เราจะไม่เก็บไว้คนเดียวนะ <coughs> เพราะว่าดีแล้วก็ เนี่ยในเนี้ยเขาก็จะบอกทุกอย่างแล้วก็ตรงท้ายเล่มเนี่ยเขาก็จะบอกวิธีการนำผัก microgreen ของเราเนี่ยไปทำอะไร ไปทำเมนูอะไรได้บ้าง อย่างอันเนี้ยเขาก็จะมีผัดผักบุ้งไฟแดงน้ำผัดต้นอ่อนทานตะวันน้ำมันหอย แล้วก็ทำต้มยำต้นอ่อนทานตะวันนี่ต้มยำกุ้งต้นอ่อนทานตะวันน่ากินมาก แล้วก็ถ้าเป็นผักบุ้งจีนเนี่ยเฟิร์นเอาไปใส่กับ กับส้มตำเพราะเฟิร์นชอบกินส้มตำมาก นั่นแหละ ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่จะมีแบบไอเดียเอาไปทำประกอบอาหารอะไรนะ แล้วก็ เรามารู้จักกับ ผู้เขียนผู้จัดทำหนังสือเล่มนี้กันดีกว่า ก็คือคุณอ๋อง คุณอ๋อง ดูชุดนะ นี่คือ เดี๋ยวเราให้รู้จักกับคุณอ๋องนะ อ๋อหาย นี่ เรามาทำความรู้จักกับเมล็ดงอกแล้วก็ผักสวนผักกัน อันนี้คือบ้านไร่ปลายฝัน บ้านไร่ปลายฝันนะคะ เจ้าของก็คือ คุณอ๋องนั่นเอง ดูชนะคุณอ๋องนะ นี่คือคุณอ๋อง นี่คุณอ๋องเป็นไงหล่อไหม เป็นไงล่ะ คุณอ๋อง อยากดูเต็มๆต้องไปหาดูเอาเองนะ ไปอุดหนุนหนังสือคุณอ๋องเขา หนังสือดีต้องบอกต่อ เราจะไม่เก็บไว้คนเดียวแน่นอน เลิศคุณอ๋อง หล่อจริงอะไรจริง เฮ้ยประวัติคุณอ๋องเขาแจ่มจรัสเจิดจ้ามากเลยนะเนี่ย เป็นนักการตลาดมาก่อน โปรไฟล์ดี <laughs> โอเค ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับพวกเมล็ดงอกหรือแบบ เทรนสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้ก็ได้นะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า ก็ ไปหาเอานะจ้า เอามาไว้ในครอบครอง ก็จะสุขใจ โอเค สำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาหมดเวลาแล้ว ก็เดี๋ยว ยังไงถ้ายังไงคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อย แหม ประโยคนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็รบกวน กดติดตามเฟิร์นไว้หน่อยนะ เพราะว่า หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เผื่อแบบรอบหน้าเฟิร์นมีคลิป ดีๆ หรือแบบเรามาคุยกันในเรื่อง สาระดีๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวเฟิร์น จะเอามาลงมาพูดมาคุยกับเพื่อนๆอีก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดทุกอย่างเลย กดทุกอย่างเลย โอเค ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย